แก้วใจยังไม่รับอีกเหรอเฮีย
ปิดเครื่องไปแล้ว
แล้ว พ่อของเราจะเป็นอะไรไหมอะ
พ่ออานนท์จะต้องไม่เป็นอะไรเชื่อเฮียสิ
ไม่เป็นไรนะพิมพ์ ยังไงผมก็ต้องหาทางช่วยพ่อคุณให้ได้ ผมสัญญา
พวกเรา ก็จะช่วยอีกแรงหนึ่ง
ใช่ ไม่ต้องเครียดนะ
อะไร โอ้โหที่มีเป็น100 เอเคอร์ทำไมไม่ คุณแก้วใจ
ช่วยคุณ อานนท์ด้วย
คุณแก้วใจ ช่วยคุณอานนท์ คุณแก้วใจ คุณแก้วใจ เป็นอะไรไหมครับอุ้ย อุ่นหนักกันด้วย คุณแก้วใจ ใจดีไหมครับ รอแป๊บ เอาแก้วใจ เป็นไงบ้าง
ฉันไม่เป็นไรค่ะ คุณอานนท์ คุณอานนท์กำลังตกอยู่ในอันตรายจ้ะยง ต้องไปช่วยได้นะคะ
ไม่ต้องห่วงหรอกครับ หมวดพิเชษกำลังช่วยออกตามหาคุณอานนท์อยู่ ว่าแต่ ตอนนี้ ไหนๆก็ฟื้นแล้ว คุณแก้วใจ เก็บของเถอะครับ
เก็บของ จะไปไหนคะ ไปไหมเนี่ย คุณละพินกับคุณพิมพ์อยู่ในป่างั้นเหรอ โถ คุณพิมพ์คงลำบากแน่ๆเลยเนี่ย
ไม่ต้องห่วงหรอกครับ คนพวกนั้นอ่ะเขาย้ายไปอยู่บ้านในเมืองกันหมดแล้วครับ เดี๋ยวเดินไปอีกแป๊บนึงอ่ะเรารอไปตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวก็ถึงแล้วครับ ตามมาครับ
แล้วนี่เราข้ามมาแบบเนี้ย จะไม่โดนจับแน่เหรอ
โอ้ยหยุด
เฮ้ย ฉันว่าแล้ว
เฉยๆไว้ เดี๋ยวผมเคลียร์เอง
พวกแกเป็นใคร มาทำอะไรในเขตนี้
มากันหลายก็บอกเลย วางปืนลงก่อนครับ ผมเป็นตำรวจ ลูกน้องของ คุณละพิน นี่ วางลง โอ้โหหลายกระบอกก็เกิน
ใจยงพี่แก้วใจ
คุณพิมพ์
มาหาพวกเรามีอะไรหรือเปล่าคะ
รู้จัก ไม่ต้องห่วงครับผู้กอง คุณพิมพ์ เพราะตอนนี้ หมวดพิเชษ กำลังตามหาตัวคุณอานนท์อยู่ผมคิดว่าพวกมันคงพาตัวคุณอานนท์ไปไม่ไกลจากที่นี่หรอกครับ อีกไม่นาน ก็คงได้ข่าว
งั้นพี่แก้วใจกับจ่าก็พักกันอยู่ที่นี่แหละ
ขอบคุณค่ะ
ครับผู้กอง
แย่แล้วครับแย่แล้ว แย่แล้วครับ
มีเรื่องอะไร
ไอเนวินมันข้ามมาลัดเวียงฟ้าอีกแล้ว
แล้วมันมาทำไม
มันเดินทางไปหาหานฟ้ากับแม่นานคำ
แล้วมันไปที่นั่นทำไม
ก็นั่นน่ะสิครับไอ้เรื่องนั้นฉันกับพอจะไม่รู้ครับ
อาทิตย์ก่อนมันมีเรื่องกันเพราะไอ้หมอผีคันยอ แต่จู่ๆไอ้เนวินลั่นมาหาแบบนี้ แสดงว่ามันต้องมีแผนอะไรสักอย่าง
มีคนจับตัวไอ้หม่องดำกับไอ้ชัยยะไปงั้นเหรอ
ครับ
แล้วพอรู้ไหมว่าใครเป็นคนที่จับตัวไอ้หม่องดำไป
ไม่ทราบครับ แต่เหมือนมันจะรู้จักกัน
ส่งคนของเราแกะรอยตามหามันให้เจอ ยังไงเราก็ต้องชิงแคนทองคำ มาเปิดถ้ำสมบัติให้ได้
มีแขกมาขอพบท่านนายพลกับคุณหนานฟ้าครับ
ใคร
ฉันเอง
ไอ้เนวิน
แคนทองคำถูกขโมยไปแล้ว
ใครๆเขาก็รู้ ว่าแคนทองคำไม่ได้อยู่กับแกแล้ว แกยังจะเสนอหน้ามาอีกทำไม
ถึงแม้ว่าฉันจะไม่มีแคนทองคำแล้ว แต่ฉันมีวิธีเปิดถ้ำสมบัติ ฉันรู้แล้วว่าพวกแกรู้ว่าถ้ำสมบัติอยู่ที่ไหน แต่ยังเข้าไปข้างในไม่ได้ใช่ไหมล่ะ แต่ฉันเชื่อว่าคนคนนี้ จะช่วยเราเปิดถ้ำสมบัติได้ ไอ้เสือ
พ่อน้องพิมพ์
ใช่ นี่แหละที่มีค่ามากกว่าแคนทองคำตอนนี้มันอยู่ในกำมือของฉันแล้วถ้าเราร่วมมือกันจับมันเป็นตัวประกัน แล้วก็ต่อรองกับไอ้รพิน ฉันเชื่อว่าไอ้รพิน ต้องเปิดถ้ำให้เราแน่
แล้วแกต้องการเท่าไหร่
<laughs> รู้ใจสมกับเป็นเพื่อนฉันจริงๆเลยนะ ฉันต้องการ50-50
กลับไปซะ ฉันไม่ต้องการข้อเสนอของแก
งั้นฉันขอแค่40ก็ได้
บาทเดียวฉันก็ไม่ให้ กลับไป
ทำไมล่ะพ่อ ทำไมเราไม่รับข้อเสนอของไอ้เนวิน ทั้งที่เราไม่ต้องให้ส่วนแบ่งตามที่มันขอก็ได้นี่
ใครว่าฉันไม่อยากรับข้อเสนอของมัน
นี่พ่อหมายความว่ายังไงครับ
ฉันก็แค่เล่นแง่ รอดูท่าทีของมันก่อน ส่วนเรื่องแคนทองคำ ถ้าเราตามจากไอ้ชยะไม่ได้ เราค่อยไปคุยกับไอ้เนวินอีกทีมันก็ยังไม่สายไม่ใช่เหรอ
เนวิน เนวิน นี่แกจะทำอะไรเหรอ
ไอ้แกไร้ค่าเอ้ย
โอ้โห
อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ ตายซะเถอะแก
อย่าครับคุณเนวินอย่าครับคุณเนวินเอ้ยปล่อยหยุดดื้อเลยว่ะเออห้ามคุณเนวินเลย
นายไปด็อกเตอร์ถอยไป เอาไปเราไปอะไรวะ อะไรเนี่ยด็อกเตอร์
คุณเนวิน ในเมื่อไอ้หนานคำเนี่ยมันไม่เอาคุณอานนท์ เราก็เอาตัวคุณอานนท์ ไปต่อรองไอ้เคนกับละพินสิครับ ในเมื่อพวกมันเองก็เปิดถ้ำได้ ไม่ก็เอาตัวไปแลกค่าไถ่ ให้มันเอาสมบัติเนี่ยมาแลกกับพ่อของมัน
นั่นสิครับนาย แบบนั้นง่ายจะตาย
ใช่ครับ พวกเราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยเข้าถ้ำด้วยครับ
ด็อกเตอร์นี่สุดยอดจริงๆเลยนะ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ดีซะด้วย
คุณอานนท์ถูกพาตัวไปแล้ว รีบตามไปเร็ว